สถาบันการศึกษา นามอนุบาลท่าแซะ ถือกำเนิดขึ้น มีพัฒนาการอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ถ้าความงามจากธรรมชาติ เป็นอาภรณ์ประดับจังหวัดชุมพรฉันใด ความงามที่ได้รับการบ่มเพาะจากโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ก็ย่อมเป็นอาภรณ์ประดับประเทศชาติฉันนั้น โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งอยู่ที่ สามสามสอง ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จัดเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ เดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านท่าแซะ เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดแหลมยาง ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร แล้วย้ายมาทำการสอนที่วัดยางค้อ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ยกฐานะเป็นโรงเรียนประชาบาล ชื่อโรงเรียนประชาบาล ตำบลท่าแซะ ประจำกิ่งอำเภอท่าแซะ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ประสบพายุใหญ่ ศาลาชำรุดไม่สามารถซ่อมแซมได้ จึงพยายามสร้างอาคารชั่วคราวขึ้นในพื้นที่ปัจจุบัน ซึ่งเป็นพื้นที่ทางราชการที่ได้จัดสรรให้เป็นที่ดินของโรงเรียน มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สาม งาน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา ตั้งอยู่ที่ สามสามสอง ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และเจริญรุ่งเรืองสืบมา มีนักเรียนเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ทางราชการได้จัดสรรงบประมาณสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบได้อย่างเพียงพอจนถึงปัจจุบัน
โดยในปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลท่าแซะมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบแปด คน
มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน ประกอบด้วย
ผู้บริหารจำนวน สอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน
ภายใต้การนำโดย นางนิภาจำนงฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ได้แบ่งสายงานออกเป็นทั้งหมด สี่ ฝ่ายได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ มีการจัดโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา มีการวิเคราะห์ข้อสอบ วิเคราะห์ผู้เรียน วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด สอนซ่อมเสริมเด็กที่เรียนอ่อนหรือไม่ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ และส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิชาการ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถในด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย การสื่อสาร และการคิดคำนวณ เช่น กิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมมุมรักการอ่าน กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำในตอนเช้า และกิจกรรมภาษาไทยวันละคำในตอนเที่ยง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักการคิดแก้ปัญหา และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การจัดกิจกรรมโครงงาน ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ และมีการส่งเสริมให้นักเรียน สามารถใช้เทคโนโลยีการสื่อสารในยุคดิจิทัลในการเรียนรู้ได้ ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ มีผลการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในระดับปฐมวัยในระดับยอดเยี่ยม และการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดีเลิศ นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ และสามารถไปศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานเป็นทีม รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความมั่นใจในตนเอง มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีแนวทางในการนำเอาความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และเข้าใจวิธีการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากสารเสพติด ด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การบริหารหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์ความต้องการและความจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำมาวางแผนการพัฒนาหลักสูตร ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินงานนิเทศติดตามและประเมินการใช้หลักสูตร เพื่อปรับปรุงการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เน้นการพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้านด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ท้าทายและสร้างสรรค์ นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข โดยมีการนำสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และการจัดแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจากนั้น มีการสร้างและพัฒนากระบวนการวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ สามารถนำผลมาวัดและประเมินผลไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ได้ การบริหารและการจัดการศึกษา การบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรมจริยธรรม และมีความเป็นประชาธิปไตย มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อครูและนักเรียนรวมถึงชุมชน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ โดยจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน มีการจัดทำระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาส และมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามเพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน เช่น กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม อาคารสถานที่ที่ปลอดภัยต่อการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนของครูและนักเรียน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ เช่น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี การทำแบบทดสอบออนไลน์ โรงเรียนมีการปรับปรุงคุณภาพภายในให้มีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมในการดำเนินการตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความมั่นใจต่อระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศที่ทันสมัย และง่ายต่อการนำไปใช้ โดยมีการจัดเก็บหนังสือราชการ ผลสัมฤทธิ์ของการเรียนนักเรียน ผลการวิเคราะห์ข้อสอบ สถิติการมาเรียน น้ำหนักส่วนสูง ลงไปในฐานข้อมูลของโรงเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ จัดให้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นอกจากนั้นครูจะมีการกำหนดเป้าหมาย ทักษะกระบวนการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร นำผลการวิเคราะห์มาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การเรียนรู้แบบ Active Learning การเรียนการสอนแบบบูรณาการ พี บี แอล และการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะ จากนั้นนำกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบไปจัดกิจกรรมตามแผน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ ได้ฝึกปฏิบัติ ทำงานเป็นกลุ่ม อภิปราย นำเสนองานโดยใช้เทคโนโลยี กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และเห็นประโยชน์ของการเรียน จากนั้นจะมีการวัดผลและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของรายวิชาที่สอน หากพบว่านักเรียนคนใดที่ไม่ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ ก็จะมีการซ่อมเสริมให้กับนักเรียนกลุ่มนั้น และมีการเพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ภายใต้แนวคิดที่ว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จากนั้นครูผู้สอนรายงานผลการเรียนรู้และความก้าวหน้าของนักเรียนให้กับผู้ปกครองทราบ และรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้ปกครอง ผลจากการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนผ่านการประเมินทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับรางวัลในด้านวิชาการต่างๆมากมาย ด้านความสำเร็จของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลท่าแซะได้มีการดำเนินและการจัดโครงการที่มีความโดดเด่น และประสบความสำเร็จจำนวน สี่ รายการ โดยทุกรายการมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมสภานักเรียนตามระบอบประชาธิปไตย เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีภาวะความเป็นผู้นำ กล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักรับฟังและเข้าใจความแตกต่างของบุคคลอื่น เรียนรู้วิถีประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย สอง โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้องและคุ้มครองความปลอดภัย ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ด้วยระบบการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ที่มีความพร้อมสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของนักเรียน ทั้งด้านอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคม สาม สถานศึกษาสีขาวปลอดอบายมุขและยาเสพติด เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท การจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด ดนตรี กีฬา กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ผลจากการดำเนินโครงการ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาวระดับทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ จัดการศึกษามุ่งพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม การปฏิบัติตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นพลเมืองดีของสังคม โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามโครงการวิถีพุทธตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับประถมศึกษา พร้อมส่งเสริมบุคลากรภายในโรงเรียนประกอบด้วยครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ปฏิบัติตามแนวพระราชดำริ มุ่งเน้นคุณธรรม จริยธรรม คารวธรรม มีสมาธิ สติปัญญา มีทักษะในการประกอบอาชีพ มีการดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติสุข ปฏิบัติในสิ่งที่ดี มีสุขพลามัยสมบูรณ์แข็งแรง
โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ มุ่งพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักค่านิยม สิบสอง ประการ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะตามมาตรฐานการศึกษา สอง ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพตามเกณฑ์และมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ส่งเสริมและพัฒนาให้โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ห้า ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพดี มีสุนทรียภาพและลักษณะนิสัยด้านศิลปะ ดนตรี และการกีฬาห่างไกลยาเสพติด หก ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เจ็ด ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ก้าวสู่สังคมอนาคตไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีค่านิยมอันพึงประสงค์ ปลอดยาเสพติด ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย และห้องเรียนที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เน้นและพัฒนาผู้เรียนควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลายด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป